ค่ะพ่อหวาดค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อหวาดค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะของงวดนี้ที่มาตามคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อกำลังฝันแม่นบ่คะ
แม่นแม่นอยู่
ฝันได้จักมือคะคุณพ่อ
ฝันได้ มือหนึ่งมือมือก่อนนะ
ฝันเมื่อก่อนเนาะ
อ่าได้ได้สองมือมือนี่ละ
ค่ะ ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝันว่าไปอยู่ก็เอื้อยบ้านนี้ ไปอยู่ไปอยู่โดนไปอยู่บนบ้านนะอันนี้ก็เดินมา
ค่ะ
เดินตามถนนมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไปเจอไก่ไก่มัน
อืม
เห็นแต่ตูดมันทีแรกก็นึกว่าเป็นไอ้ ไอ้ไผ่ละเอาตายายมาทิ่มไว้ในไอ้ในร่องนะในร่องในในคลองนะ
อืม
อันนี้มันบ่แม่นนี่ว่าไปยืนส่องเบิ่งตั้งโดนบัดนี้ เห็นตูดมันเคลื่อน
โอ้
ก็ว่าเอ้า โอ้ไก่มันเป็นอยู่นี่มันก็เดินไปหาเขี่ยเขี่ยที่ว่าซากหมูมันที่เขาเอามาฝัง
ค่ะ
มันหากินหนอนนะไก่
อืม ไก่กี่ตัว
ทีแรกเห็นตัวหนึ่งเห็นแต่ตูดมันเห็นแต่ก้นมัน
ที่ อ๋อ ที่กองตูดน่ะ
เออ
เห็นตัวเดียวใช่ไหม
เออเห็นแต่ตัวเดียวไปยืนดูว่าอู้
อืม
เอ้า มันมาแม่นไอ้ ไอ้ตุ๊กตาด้วยนี่
อืม
มันเป็นไก่แต่ไก่ไม่มีหาง
อืม ไก่ไม่มีหาง
อ่าไก่พันธุ์น่ะไม่มีหาง
มีแต่ตูด
เออเห็นแต่ตูดมัน
อืม
บานนี้มันมันเป็นสีขาวๆ
ค่ะ
ก็ทีแรกผมก็นึกว่าเป็นไอ้ ตายายตุ๊กตานะไผ่แล้วเอามาที่มือนี่วะท่านเนาะ
ค่ะนึกว่าตุ๊กตายาง
แมน
อืม
ก็ไปประมายืน ดูแล้วมัน มันเป็นไก่จริง
โอ้
มันเป็นไก่แล้วมันไปหาเขี่ยเอาซากที่ว่า
อืม
ซากที่เขาเอามาฝังไว้มันมันหาเขี่ยกินหนอนหมูมันนะ
ค่ะ อืม แล้วเห็นหนอนไหม
ก็เห็น ฮะ
แล้วเห็นหนอนไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อค่ะ
เห็นแต่ซากซากไก่ที่ว่าเขาเอามาฝังนะ
อืม โอ้
เห็นแต่ขน
ค่ะ
เออวันนี้ ยืนเบิกไปเบิกมาก็มีอีกหมูมันก็มาแบบนี้
อืม
ลูกมันนะลูกมันแต่ตัวใหญ่ไม่มีมีมีแต่รุ่นรุ่นนี้ล่ะ
มีแต่ตัวเล็กๆโอ้
อ่าตัวเล็กๆห้าสี่ห้าตัวละ
ค่ะ
แต่นี้มาก็มาก็ มันก็มาเคลียร์กัน อู้หลายหลายตัวมัน เคลียร์ไปเคลียร์มาเอ้า ไก่โอ้ประดันเอาไปเลี้ยง มันไปกินนี่ของเรียกว่าไก่เป็นหาบ่
อืม
แต่ที่ว่าพอว่าอยู่ใน ในฝันนะ
ค่ะ
อ่าบ้านนี้ ไปยืนเบื้องโดนเติบอยู่
ค่ะ
บ้านนี้ก็พ่อก็เดินเดินออกจากไอ้ที่ว่านั้นไป
ค่ะ
เดินออกไปก็ไป ก็ไปไกลเติบอยู่หรอก แต่ว่า จักกันนี่จื้อบ่ได้เลยจำบ่ได้เลยบัดนี้
อืม ฝันซ้ำนี่เนาะ
เออฝันสั้นๆเออฝันเห็นไก่
ฝันสั้นๆฝันเห็นไก่เนาะค่ะ ไก่ไปเคลียร์ซากไก่
แมน
ที่ เสียไปแล้วเนาะ
อ่าที่มันเสีย
ดินถมไปแล้ว แต่ว่าหันมีหนอนมีหยังล่ะ
อ่าเฮเฮตะขนอ่าอ่ามันไปหาเขี่ย
ไปจิกกินเนาะ
แมนแมน
ค่ะ คุณพ่อฝันเห็นเห็นแต่ตูดตูดขาวๆ
อ่า ตัวก็ขาว
อืม บัดนี้คุณพ่อสิตีตัวเลขให้ตัวใดบัดนี้
ก็ว่าจะให้เก้า เก้าศูนย์ห้านะ
เก้าศูนย์ห้า
อ่า
เก้ามาแตาไส
เก้าก็เอามาจากไอ้ตัวพ่อเห็นแล้ว
ตัวพ่อกับไก่ก็ได้เนาะ
เออ เออ ไก่ก็ได้ไก่เก้าเออศูนย์ก็ไก่ที่มันเห็นซากมันนั่น
บาดนี้ศูนย์ล่ะคะ อืมไก่ที่เสียไปแล้วอืมเป็นศูนย์แล้วห้าล่ะ
เออนั่นละ อ่า แต่ว่าห้านี่มันมันมีอีกหลายตัวนี่ล่ะก็ตีเป็นืห้าแล้วกันเอา
อ ม ก็เลยตีเป็นห้า
เออ
อืม
เก้าศูนย์ห้า
อืมมีอีกไหม
แต่ก็ไอ้ก็ไอ้สองตัวนี่ก็จะเอาอย่างหนอ ที่พ่อมักอยู่ดินี่
อืมมักตัวไหน
จะเอาไอ้ เอา เอาเก้าสองพ่อตามบ้านเลขที่พ่อว่า
บ้านเลขที่เก้าสอง
อ่า
เอาเก้าหนึ่งด้วยเนาะ
เออเอาเก้าหนึ่งเก้าสอง
เพราะว่ามันมีลูกไก่กับแม่ไก่เนาะ
แมนแมน
ค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าศูนย์ห้าเนาะ
แมนแมน
สามตัวก็ไปตัดเอาเนาะ
เออแมนอ่ะ
ค่ะเป็นแนวทางของพ่อหวาดค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
หมดแล้วครับ
ซ้ำนี่เนาะ
อ่า
ค่ะขอบคุณพ่อหวาดได้หลายค่ะขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อหวาดค่ะ
อ่า
ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ พ่อหวาดนี่เพิ่นฝันสั้นๆเนาะค่ะคลิปแรกของเพิ่นในงวดนี้ค่ะเพิ่นฝันเห็นไก่เพิ่นว่าค่ะมีไก่ ตัวหนึ่งเพิ่นว่า ยืนอยู่ข้างคลองเนาะค่ะ ในความฝันนี่พ่อหวาดนี่ยืนอยู่เทิงเฮือนเพิ่นว่ากับเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะแนมลงมาแล้วเห็นไก่ตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างคลองเพิ่นว่าคุณพ่อนี่ก็เลยย่างลงมาเบิ่งเพิ่นว่าลงมาเบิ่งมาฮอดไกลๆแล้วเห็นไก่ตัวนั้นเนาะค่ะกองก้นขึ้นเพิ่นว่าค่ะเห็นแตะก้นไก่ แต่ว่าไก่บ่มีหางเพิ่นว่าค่ะบ่มีขนเนาะค่ะเห็นแตะก้นไก่ เป็นขาวๆเหลืองๆคือตุ๊กตายางนี่เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าถ้าไก่บ่มีขนก็นึกภาพเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะกองก้นอยู่เพิ่นว่า เพราะว่าไก่ตัวนั้นกำลังจิกกินอาหารเนาะค่ะเพิ่นว่ากำลังจิกกินอาหารก็คือเขาเอาซากไก่นี่ไปฝังหมองหันเพิ่นว่าแล้วก็ไก่นี่ก็เลยไปจิกกิน อาหารกินหนอนเนาะค่ะที่อยู่ซ่อนอยู่ในโตไก่แต่ว่าคุณพ่อนี่บ่เห็นหนอนเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อก็ว่า ลูกไก่นี่แล่นมาเนาะค่ะแล่นมามาหาไก่ตัวนั้นละว่าซั่นมาทั้งเบิดหาตัวว่าซั่นมีแต่ลูกไก่มาซอยกันเคี่ยเพิ่นว่าจิกกินอาหารนำกันเพิ่นว่าคุณพ่อก็เลยย่างหนีจากเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะค่ะพ่อวาดนี่ให้แนวทางมาเก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะเก้าตีมาจากไก่เพิ่นว่าศูนย์ตีมาจากซากไก่เนาะค่ะห้านี่ตีมาจากไก่น้อยห้าตัวเพิ่นว่าค่ะเลขตีจากฝันสามตัวเก้าศูนย์ห้าค่ะแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันคือกันเพิ่นว่าไก่น้ำเก้าเพิ่นว่าไก่น้อยน้ำหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าหนึ่งมานำค่ะแล้วก็เก้าสองนี่เป็นบ้านเลขที่ของพ่อวาดเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นนี่ มาจากไสเพราะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นว่าที่แรกนี่เพิ่นยืนอยู่เทิงเถียงกับเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะก็คือเพิ่นได้อยู่เทิงเถียงมีบ้านนำเพิ่นว่าหรือว่าสิตีจากไก่นำก็ได้เนาะค่ะมันก็เข้ากันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับบ้านเลขที่ให้นำก็คือเก้าสองเนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อหวาดค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ